สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกหุ้นตัวหนึ่งกันดีกว่านะครับ Quantum Computing Inc หรือชื่อย่อว่า QUBT คือหุ้นตัวนี้เนี่ยเขาว่ากันว่าเต็มไปด้วยคำมั่นสัญญาแห่งอนาคตเลยนะ แต่พอไปดูผลประกอบการปัจจุบัน โอ้โห มันสวนทางกันแบบคนละเรื่องเลยครับ มาดูกันดีกว่าครับว่าเรื่องราวของหุ้นตัวนี้มันเป็นยังไงกันแน่ นี่แหละครับคำถามนี้คือหัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดเลย เพราะมันชี้ให้เห็นถึงความขัดแย้งที่น่าสนใจมากๆ ระหว่าง มูลค่าที่มันมาจากความคาดหวังล้วนๆ กับความจริงที่เราวัดได้จากตัวเลขในปัจจุบันเลย คือด้านหนึ่งเนี่ยโห เป็นเรื่องเล่าที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะฮะ เทคโนโลยีควอนตัมที่จะมาเปลี่ยนโลก แต่อีกด้านหนึ่งกลับเป็นความจริงที่ต้องบอกว่าน่าตกใจเลยก็ได้ กับรายได้ไตรมาสล่าสุดที่ประมาณ 61,000 ดอลลาร์เท่านั้นเองครับ ไอ้ความแตกต่างที่มันมหาศาลขนาดนี้แหละครับ คือหัวใจสำคัญของเรื่องราว QUBT ทั้งหมดเลย โอเคครับ ในส่วนแรกเนี่ยเรามาลองสำรวจเหตุผลกันก่อนดีกว่าว่า อะไรที่ทำให้นักลงทุนตื่นเต้นกับหุ้นตัวนี้กันนัก อะไรคือคำมั่นสัญญาแห่งควอนตัมที่มันขับเคลื่อนมูลค่าของ QUTBT อยู่ในตอนนี้ ถ้าจะให้อธิบายแบบง่ายๆเลยนะครับ QUBT ก็คือบริษัทที่สร้างฮาร์ดแวร์ล้ำยุคด้านควอนตัมแล้วก็โฟตอนิกส์ซึ่งก็คือเทคโนโลยีที่ใช้แสงเข้ามาช่วยในการคำนวณนั่นเองครับ แต่จุดที่ทำให้พวกเขาแตกต่างจริงๆ คือการมีโรงงานผลิตชิป หรือที่เขาเรียกกันว่า foundry เป็นของตัวเองเลย ซึ่งอันนี้แหละครับคือข้อได้เปรียบที่สำคัญมากๆในอุตสาหกรรมนี้ มุมมองในแง่ดีต่อ QUBT เนี่ยนะครับ มันตั้งอยู่บน 3 เสาหลักเลย 1 ก็คือการมีโรงงานผลิตเป็นของตัวเอง 2 คือเพิ่งระดมทุนก้อนใหญ่มาได้สำเร็จ และ 3 ก็คือเทคโนโลยีของเขาเนี่ยเป็นที่สนใจของลูกค้าระดับรัฐบาลเลยนะฮะ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยมันก็ชี้ให้เห็นถึงศักยภาพการเติบโตแบบก้าวกระโดดในอนาคตได้เลย แต่ว่าเรื่องราวมันก็ย่อมมีสองด้านเสมอใช่ไหมครับ ทีนี้เราลองมาดูอีกฝั่งของเหรียญกันบ้าง เพื่อที่จะได้ตรวจสอบความเสี่ยง และความเป็นจริงที่บริษัทกำลังเผชิญหน้าอยู่ และนี่คือตัวเลขที่เป็นเหมือนความจริงอันน่าหนักใจเลยครับ 61,000 ดอลลาร์ นี่คือรายได้ในไตรมาสล่าสุด ซึ่งมันน้อยมากๆเลยนะฮะ เมื่อเทียบกับมูลค่าบริษัทในตลาด นี่คือความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดที่ต้องจับตามองกันเลยทีเดียว ก็จะเห็นเลยนะครับว่าทุกจุดแข็งที่ดูน่าตื่นเต้นเนี่ยล้วนมีอีกด้านที่เป็นความท้าทายรออยู่เหมือนกัน คือถึงแม้ว่าจะระดมทุนได้มหาศาลแต่รายได้ก็ยังต่ำมาก แม้เทคโนโลยีจะเฉพาะทางแต่การแข่งขันก็ดุเดือดสุดๆ และถึงจะคาดว่ากำไรจะโต แต่ปัจจุบันมันก็ยังคงผันผวนอยู่ครับ พอความจริงกับความคาดหวังมันต่างกันขนาดนี้คำถามสำคัญมันก็เลยมาตกที่ว่า แล้วเราจะประเมินมูลค่าของบริษัทที่อนาคตยังดูไม่แน่นอนแบบนี้ได้ยังไงกันละ่ะ ก็นั่นแหละครับ ท้ายที่สุดแล้วนักลงทุนก็ต้องกลับมาสู่คำถามที่มันพื้นฐานที่สุดข้อนี้นี่เอง ว่าตกลงแล้วหุ้นตัวนี้ควรจะมีมูลค่าที่แท้จริงเท่าไหร่กันแน่ ซึ่งมันก็นำเราไปสู่สถานการณ์ต่างๆ ที่เป็นไปได้ครับ คือนักวิเคราะห์เขามองภาพที่เป็นไปได้เนี่ยกว้างมากๆครับ กว้างแบบสุดๆไปเลย ลองดูสิครับตั้งแต่กรณีที่แบบระมัดระวังสุดๆเลยนะ ราคาอาจจะอยู่แค่5-12 ดอลลาร์ ไปจนถึงกรณีที่ดีที่สุดที่อาจจะพุ่งไปเกิน 80 ดอลลาร์ได้เลยไอ้ช่องว่างที่มันกว้างขนาดนี้แหละครับ ที่มันตอกย้ำให้เราเห็นได้ว่าโหความไม่แน่นอนกับความเสี่ยงของหุ้นตัวนี้มันสูงมากจริง ๆ และนี่คือความจริงที่สำคัญที่สุดเลยครับว่า การประเมินมูลค่าของ QUBT เนี่ยมันไม่ใช่การวิเคราะห์ตัวเลขในปัจจุบันเลย แต่มันคือการเดิมพันกับอนาคต ซึ่งยังไม่มีใครบอกได้จริง ๆ ว่ามันจะออกมาเป็นยังไง พอพิจารณาข้อมูลทั้งหมดนี้แล้วเนี่ยนะครับ นักลงทุนก็เลยต้องมาเผชิญกับทางเลือกที่สำคัญ เอาละครับ เรามาสรุปประเด็นทั้งหมดนี้สู่ข้อคิดสุดท้ายกันดีกว่า บทวิเคราะห์ต้นทางเขาสรุปไว้ได้น่าสนใจมากเลยครับว่า QUBT เนี่ยเปรียบเสมือนตั๋วลอตเตอรี่ ใช่แล้วครับ มันคือการลงทุนที่อาจจะให้ผลตอบแทนมหาศาลเลย แต่ในขณะเดียวกันก็มีความเสี่ยงที่จะสูญเสียทั้งหมดได้เหมือนกัน ดังนั้นแนวทางการลงทุนมันเลยแบ่งได้เป็น 2 ทางที่ชัดเจนมากๆ ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนยอมรับความเสี่ยงได้แค่ไหนครับสำหรับสายที่เสี่ยงสูงหน่อย อาจจะมองว่านี่คือโอกาสในการลงทุนสัดส่วนน้อยๆ เพื่อลุ้นรางวัลใหญ่ แต่สำหรับสายที่เน้นความปลอดภัยเป็นหลัก ก็อาจจะเลือกที่จะรอดูอยู่ข้างสนามไปก่อน จนกว่าธุรกิจจะพิสูจน์ตัวเองได้จริง ๆ และเราก็จะขอจบการนำเสนอข้อมูลนี้ ด้วยคำถามที่ชวนให้คิดตามกันต่อนะครับว่า ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย QUBT จะสามารถเปลี่ยนศักยภาพอันยิ่งใหญ่ของตัวเอง ให้กลายเป็นความสำเร็จที่จับต้องได้ หรือจะจบลงเป็นเพียงความฝันที่ราคาแพงเท่านั้นเอง